วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปที่วัดเขากะบุดไปขึ้นเขาเดินป่าเพื่อไปตามหาหินปริศนาพร้อมแล้วออกเดินทางกันได้เลย
มาเที่ยววัดเขากระบุดนะครับ วันนี้มาถูกวันมากครับก็มีกฐินพอดี คนแน่นมาก เผลอแป๊บเดียวพี่หนิงไปได้โรงทานมาแล้ว
ได้ลงทานมาเขาบอกให้ชิมเขาบอกว่ามันอร่อย
ไม่ได้ต้องกินใช่ไหม
ค่ะ ข้าวค่ะ โอเค
กินก่อนนะครับ กินก่อนกินก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เติมพลังเสร็จแล้วนะครับ ได้เวลาเดินขึ้นเขากันแล้วครับ เหนื่อยไหมครับวัยรุ่น
ไม่เหนื่อยหรอกครับ
ครับ
เมื่อกี้ได้ยินพูดอีกอย่างหนึ่ง
<laughs> ได้ไหม
จะหลอกใช่ไหมหลอกลองใช่ไหม
ตอนนี้เรามาเจอทาง รกแล้วนะครับ ทางรกทางตัน กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปต่อหรือว่า
ก็คือเส้นทางคือตรงนี้ใช่ไหมคะ
จะอ้อม ตรงนี้นะครับที่ผมเคยถาม พระที่อยู่ที่นี่ ท่านบอกว่าถ้ามาเองอาจจะเดินหลงได้ แต่วันนี้เราโชคดีเรามีไกด์มา ตอนนี้พี่อย่างไกด์ของเรากำลังเปิดทางให้เราเดินไปอยู่นะครับ ก็ ไม่มีทางเลยครับนี่ข้างหน้า
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นทาง
เขาใช้คำว่าที่เขาเรียกว่าไม่มีทางใช่ไหม
นี่แหละเขาเรียกไม่มีทาง
นี่คือไม่มีทางของแท้ ของแท้เลย <coughs> เมื่อก่อนมันเคยเป็นทางนะครับ แต่ตอนนี้
พระ
มัน
ที่มาตัดหญ้าอยู่
ตอนนี้รกนะครับ ไม่มีใครเดิน คนอื่นเขาน่าจะเดินมาถึงแค่หินตรงเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับกุฏิครับ
ไปอีกไกลไหมคะพี่เอี้ยง
มองจากตรงนี้เห็นชัดแล้วครับกุฏิ พระท่านมาอยู่ลึกมาก ถ้าไม่มีไกด์มาเหมือนพวกผมนะครับ แนะนำให้เดินแค่ หินก้อนใหญ่ข้างล่างเมื่อกี้ก็พอนะครับ เพราะว่าเดินมาไกลมากมันมองไปทางไหนก็เป็นป่ามันเหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวจะหลงทางเอานะครับ ถ้าไม่มีไกด์อย่าเดินมานะครับดูแค่หินก้อนใหญ่ๆข้างล่างเมื่อกี้ก็พอ ตอนนี้พี่หนิงเริ่มหวั่นๆแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ถึงสักที
นี่เป็นตำแหน่งที่ผมเคยเดินมาแล้วก็ mark ไว้
อืม อือฮึ
นี่ตำแหน่งคือที่เราอยู่
อือฮึ
ผมเดินตามนี้
อ๋อ
ตึ๊ดๆๆเนี่ย
แต่อันนี้วันนี้เรามาทางนี้
ใช่อันนี้เรามาทางวัดเนี่ย
เรามาทางวัด
อันนี้เส้นนี้คือเส้นที่ผมเดิน
อือฮึ
เสร็จแล้วก็ถ่ายรูป mark ลงมาใน Google Map ของผม ป้องกันการหลงเพราะมาครั้งแรก
อืม
หลง
ดีที่พี่หนิงเตรียมมา2ชุด
กะว่าถ้าไปเรือไงก็จะใส่กางเกงเพราะว่าอันนั้นตรงนั้นทางมันขึ้นบันไดมันไม่ได้ยากใช่ไหมล่ะ อืมก็เลยว่าได้
นี่คือกุฏิที่พระมาอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้น่าจะไม่มีขึ้นมาเพราะว่าทางรก
น้ำน่าจะใช้ไม่ได้ แล้วตรงนั้นมีน้ำประปาหรือยัง
ไม่มีครับคือที่นี่ไม่มีน้ำประปาเลยอาศัยน้ำจากเนี่ยเก็บลงถังแล้วก็ลงไปตาม
อ๋อ อ๋อ
ทุกคนที่มาเจอรถคันนี้จะต้องเกิดคำถามนะครับว่าเอารถขึ้นมาได้ยังไง
หลังจากที่เดินวนไปวนมาอยู่ในป่าจนเกือบจะท้อกัน ในที่สุดเราก็หาหินปริศนาก้อนนั้นเจอ
ถ้าเราดูจากมุมนี้นะ คือมันจะเป็นก้อนหินธรรมดาแหละก้อนหินที่มันวางทับเทิงกันอยู่คือลักษณะมันเป็นเหมือนน้ำเหมือนก้อนหินที่อยู่
เหมือนเหมือน เหมือนโบก เหมือนโบกที่อุบล
แถวแม่น้ำโขงใช่ใช่
ใช่
มันมหัศจรรย์ตรงนี้
เขาจะเรียกโบกเนาะ
ใช่
ว่าตรงนี้
เข้าไปแล้วก็อย่างไงมองขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวจะเข้าไปดูความมหัศจรรย์นะครับเขาบอกว่าต้องมองผ่านช่องนี้เข้าไปที่ด้านบนนะครับ ผมกำลังเข้าไปแล้ว
อันนี้คือรังต่อ
ไหน
นี่ครับโอ้โห จะมีรูอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่น้ำต่ออันนี้เป็นหินที่อยู่ตามแม่น้ำโขงแล้วโดนน้ำซ้อใช่ไหม
ตามแม่น้ำใช่ ใช่ค่ะ
มันถึงจะเรียบแบบนี้ แล้วน้ำก็เซาะเข้าไปในก้อนหิน แล้วรูที่ข้างบนเนี่ยมันควรจะเป็นน้ำเซาะเป็นรูใช่ไหม
อืม ไหลลงเข้า
แต่
แต่ทำไมก้อนหินนั้นมันมาปิดไว้อ่ะอืม
ก้อนหินมันทับอยู่ถูกป่ะมันทำอย่างเงี้ยแล้วมันเซาะได้ยังไง
อืม
ถูกป่ะนั่นคือทำไมมันถึง เป็นรู
ค่ะ
วงกลมเหมือนโดนน้ำเซาะแล้วหินก้อนเนี้ยคือลักษณะหินก้อนเนี้ยมันน่าจะเป็นหินที่วางอยู่แล้วก็มีก้อนหิน เอามาวางซ้อนอีกทีหนึ่ง ใช่ไหมตามลักษณะที่เราดูนะ
เหมื
เหมือนหินก้อนข้างบนเนี่ยมาที่หลัง
อนว่า
มาที่หลังเอามาวาง
เหมือนว่าหินข้างล่างมันโดนน้ำซ้อจนเป็นรูก่อน
ใช่
แล้วหินก้อนข้างบนเนี่ย
น่าจะ
ก็มีคนเอามาวาง
อาจ
ถึงมาวางทีหลัง
ใช่
อาจจะเคลื่อนมาจากที่อื่น
อ๋อ มันก็เลยมหัศจรรย์ตรงเนี้ยครับว่า
มันไม่ได้เคลื่อนเลยคือมันต้องมีคนเอามาวางไว้ให้
มันเป็นรูเหมือนน้ำซ้อได้ไง
นี่คือลักษณะของหินสองก้อนนี้
อ่า
แล้วตรงนี้เขาก็จะเป็น ที่เรียกว่าหอพระ เพราะว่าตรงเนี้ยพระท่านน่าจะมานั่งปฏิบัติธรรมตรงนี้บริเวณนี้
อ๋อ
ตรงนี้หญ้าก็เลย โล่งกว่าชาวบ้านเนาะ
ต้นไทรเขางอกอยู่บนก้อนหินนะครับนี่ ต้นใหญ่เลยครับ ปกติเคยเจอแต่ ต้นเล็กๆอยู่บนหิน อ้าว เขามีลูกแล้วด้วยนะครับนี่ ข้างบนนู้นยิ่งเยอะเลยครับนี่ โอ้ ลูกไทรออกเพียบเลย โอ้ยิ่งบนยอดเขายิ่งเยอะนะครับ โอ้ลูกไทรเยอะมากผมเพิ่งเคยเห็น ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่มีแต่ป่าแต่ป่า
เรามาศึกษาธรรมชาติ มาตามหาก้อนหินก้อนนั้น
<laughs>
ได้แบบว่า มันรับน้ำหนักเราไม่
ตรงนี้ผมต้องพยายามต้องค่อยๆกระดึบกระดึบสไลด์สไลด์ลงนะครับ เดี๋ยวจะ ทะลุตูดลงไปนะครับ ตูด
เร็วอยู่นะ
ตูดภาษากลางเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้พี่หนิงตูดภาษากลางเขาเรียกอะไรนะ
อ่า ลื่นถลาย
<laughs> เลื่อนถลายนะครับ
ทีนี้ภาษาโคราชก็เลยเอามาสมานแล้วก็สนที่กันก็เลยกลายเป็นทะลืด
มันจะตูดลง
ที่มันก็เหมือนวางไม่ติดกันนิดหนึ่ง
ใช่ก็หินก้อนใหญ่มันก็เหมือนลอย
นะ นั่นน่ะตรงเนี่ยตรงนี้มันเป็นช่องเนี่ย
เนี่ย หินก้อนใหญ่ก้อนนี้ก็เหมือนลอยๆอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เอ้ยดูข้างล่าง
อันนี้ใหญ่กว่าอันนั้นอีก
ก้อนหินครับนี่ อันนี้ก็มีช่องเข้าไปตรงนี้นะครับนี่ มีช่องเข้าไป สำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ